ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอตามใบสั่ง ผีรายล่าสุดสนใจดอนนารุมารายงานข่าวจากทีมทอล์กและฟิจเคสจากสเปนเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกสโมสรที่ให้ความสนใจจานลุจิดอนนารุมาและเตรียมยื่นข้อเสนอให้พิจารณาแล้วดอนนารุมาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีส่วนสำคัญช่วยสโมสรผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ตอนนี้กำลังมีข่าวว่าเขาอาจย้ายทีมในซัมเมอร์นี้หลังสัญญากำลังจะหมดลงในปี 2026 และสโมสรหวังเจรจาขอลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจเช่นเดียวกับยูเวนตุสและอินเตอร์มิลานที่ตามติดสถานการณ์มานานล่าสุดทีมทอล์กและฟีเคสรายงานว่ารูเบนอโมริมได้ร้องขอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้ายื่นข้อเสนอซื้อตัวดอนนารุมาข้อเสนออาจมีมูลค่าสูงถึง 60 ล้านยูโรซึ่งถือเป็นกำไรก้อนโตสำหรับเปียเชเพราะได้นายด่านรายนี้มาฟรีๆเมื่อเขาย้ายออกจากมิลานในปี 2021 ค่าฉีก 50 ล้านยูโร ผีสนดึงคีนคืนถิ่นพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าตัวมอยคีนกองหน้าฟอร์มฮอตของฟิออเรนติน่ากลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ตอนอยู่กับเอเวอร์ตันในปี 2019 ถึง 2023 เขาจะไม่เปรี้ยงนักแต่ตอนนี้คีนกำลังโชว์ฟอร์มสุดยอดกับฟิออเรนติน่ายิงไปแล้ว 23 ประตูจาก 41 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ตามรายงานจากฟุตแมกาโต้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้ารายใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีชื่อของวิกเตอร์โยเคเรส วิกเตอร์โอซิเมนและเลียมดีแลบอยู่ในลิสต์ด้วยและตอนนี้ก็หันมาสนใจคีนเช่นกันค่าฉีกสัญญาของคีนอยู่ที่ 50 ล้านยูโรซึ่งสามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้เฉพาะช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมเท่านั้นเป้าหมายหลักของปีศาจแดงในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลคือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพราะถ้าทำได้ก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า เบิร์บเตือนฮอยบวกจันดูเวลากับผีใกล้หมดลงทุกวันดิมิทาเบอร์บาตอฟออกปากเตือนรัสมุสฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีว่าเวลาของพวกเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหมดลงไปทุกวันเว้นแต่ว่าพวกเขาจะเริ่มกลับมาทำประตูได้ก่อนช่วงเปิดตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ทั้งฮอยลุนและเซิร์กซีต่างก็ประสบปัญหาในการทำประตูในฤดูกาลนี้และกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของฤดูกาลด้วยผลงานในพรีเมียร์ลีกเพียงคนละ 4 และ 3 ประตูเท่านั้นด้วยผลงานของทั้งคู่ทำให้มีการคาดการณ์ว่าสโมสรจะทำการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาในช่วงปิดฤดูกาลเลียมดีแลบอยู่ในกลุ่มนักเตะที่ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากซัดไปแล้ว 12 ประตูในลีกให้กับอิปสวิชทาวน์การทำประตูของแมนยูไนเต็ดนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสมัยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่พวกเขาทำมักทำประตูกันเป็นกอบเป็นกำและเบอร์บาตอฟเชื่อว่าความอดทนของรูเบน อาโมริมนั้นมีเหลืออีกไม่มากนัก อดีตกองหน้าของยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร 442 ว่ามันเป็นคนละช่วงเวลากันทีมก็ต่างไปนักเตะก็เปลี่ยนไปแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในพรีเมียร์ลีกและยิ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์สมัยที่ 20 ไปแล้วด้วยซึ่งแน่นอนว่าเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับยูไนเต็ดสำหรับปัญหากองหน้าของพวกเขาปัญหานี้ยังคงเกิดขึ้นจนกว่ากองหน้าชุดปัจจุบันจะเริ่มทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอหรือฤดูกาลใหม่มาถึงและผู้จัดการทีมตัดสินใจแล้วว่าเขาพอแล้วกับพวกเขาและบางทีเขาอาจจะหันไปหาผู้เล่นคนอื่นเข้ามาก็ได้จนกว่าฤดูกาลจะจบลงผมหวังว่าใครก็ตามที่ได้รับโอกาสลงเล่นในแนวรุกจะสามารถใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะพวกเขาต้องรู้ว่าเมื่อฤดูกาลใหม่มาถึงทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ผู้จัดการทีมจะมีเวลาเตรียมทีมมากขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น คีนสับแหลกผีหน้าอายปล่อยจอยแพ้พึ่งรอยคีนตำนานคนดังไล่จวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน้าอับอายขายขี้หน้าภายหลังแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 เกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาการพ่ายแพ้ดังกล่าวเป็นครั้งที่ 16 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้โดยรูเบน อาโมริมเปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่งเพราะต้องลงเล่นในเกมพบแอตเลติกบิลเบาศึกยูโรปาลีกรอบตัดเชือกนัด 2 เมื่อถูกถามว่าไม่พอใจยูไนเต็ดตรงไหนบ้างคีนตอบว่าก็แค่ที่พวกเขาห่วยได้ขนาดนี้พวกเขากำลังทำผมประสาทเสียพวกเขาเอาแต่บอกว่าเราจะมีเกมใหญ่สัปดาห์หน้าแล้วพวกเขาก็ไม่พยายามอะไรเลยในเกมลีกเอียนไรท์ชี้ว่าพวกเขามีเกมใหญ่นัดที่ 2 พวกเขานำห่าง 3-0 จากเลกแรกแล้วคุณกาแมตช์แบบนี้ทิ้งไปเหรอผมเข้าใจว่ามันคือเกมใหญ่สำหรับพวกเขาแต่คุณปฏิเสธเกมในลีกเหรอพวกเขาน่าอายโคตรเสื่อมเลยฟอร์มการเล่นในลีกน่าอับอายขายขี้หน้าพวกเขาควรไปนับว่ามีสิ่งดีๆของตัวเองบ้างไหมยูไนเต็ดทีมนี้ไม่สามารถแข่งขันได้เลยแพ้ในลีกไปแล้ว 15 นัดน่าอับอาย บอสเจ๋งยอมรับเสียงวิจารณ์คีนแต่ชี้จำเป็นต้องเลือกรูเบน อาโมริมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยอมรับเสียงวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยืนยันว่าเขาจำเป็นต้องเสี่ยงเลือกให้ความสำคัญกับยูโรปาลีกแมนยูไนเต็ดตีตั๋วเข้าสู่ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยหลังเอาชนะแอตเลติกบิลเบาด้วยสกอร์รวม 7-1 อย่างไรก็ตามฟอร์มในเวทียุโรปของพวกเขาสวนทางกับพรีเมียร์ลีกหลังแมนยูไนเต็ดไร้ชัยชนะมาเกือบ 2 เดือนแล้วและนั่นทำให้รอยคีนวิจารณ์ผลงานในลีกของพวกเขาว่าน่าอับอายอาโมริมยอมรับในเสียงวิจารณ์ที่ปีศาจแดงพบแต่ก็ยืนยันว่าตัวเขาไม่มีทางเลือกนอกเหนือจากให้ความสำคัญกับยูโรปาลีกเราพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ผมเห็นด้วยว่าเราทำให้ดีกว่านี้ได้นะอาโมริมบอกผมไม่มีอะไรให้พูดถึงเสียงวิจารณ์เพราะเราสมควรพบกับเสียงวิจารณ์ถ้าเราน้อมรับทุกเสียงวิจารณ์ในซีซั่นแบบนี้ไม่ได้ผมว่าเราเลือกอาชีพผิดแล้วล่ะผมตระหนักเรื่องนั้นเป็นอย่างดีและผมเห็นพ้องกับทุกเสียงวิจารณ์เราต้องหลักแหลมและเราต้องเสี่ยงนะเราต้องเสี่ยงที่พบกับเสียงวิจารณ์มากมายจากทุกคนเพราะมาตรฐานของรอยคีนและคนเหล่านั้นสูงมากๆแต่ผมต้องตัดสินใจเลือก แมนยูไนเต็ดจะลงสนามพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเชลซีก่อนถึงเกมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศวันที่ 21 พฤษภาคม นูแซมาซอุยและแฮร์รี่แม็กควายมีอาการเจ็บติดตัวทำให้เขาไม่น่าจะเป็นตัวจริงพบกับขุนค้อน กระนั้นกุนซือชาวโปรตุเกสบอกว่าเขาจะไม่เก็บนักเตะไว้รอแค่นัดชิงอย่างเดียวเท่านั้น บางครั้งลงเล่นเป็นเรื่องดีกว่าที่ผมจะปกป้องก็คือนักเตะที่อาจจะพบอาการเจ็บ เราอยากที่จะสู้ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกับบรูโน่ไม่มีปัญหากับอาการเจ็บใดๆแต่แฮร์รี่มีปัญหาดังนั้นเราต้องบริหารให้ดีแต่พวกเขาจะได้ลงเล่นนะและการลงสนามเป็นสิ่งที่ดีกว่านั่งดูเฉยๆเราจะไม่ซ้อมเยอะนักเกมเหล่านี้จะเป็นโอกาสให้พวกเขาสู้เพื่อแย่งตำแหน่งสำหรับนัดชิงผมคิดว่าเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเราทำผิดพลาดบ้างผมรู้สึกว่านักเตะบางคนครุ่นคิดถึงพบกับบินเบาดังนั้นเราต้องบริหารให้ดีแต่เราต้องตระหนักว่าเราคือแมนยูไนเต็ดเราต้องคว้าชัยชนะและนั่นรวมถึงในพรีเมียร์ลีกเราต้องใช้ทุกเกมเป็นตัวพัฒนาฟอร์มหรือแม้แต่เตรียมตัวเพื่อนัดชิงโดยเฉพาะการเตรียมตัวเพื่ออนาคต ใครสนยื่นมาพึ่งพร้อมขายเอ็มเบโมร้อนนี้สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดจะรับฟังข้อเสนอขายไบรอันเอ็มเบโมปีกจอมเทคนิคในซัมเมอร์นี้รายงานอ้างว่าเอ็มเบโมได้รับการจับตาจากสโมสรอย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์โดยเขากำลังพิจารณาย้ายสโมสรเมื่อจบซีซั่นลงพึ่งพิฆาตเชื่อว่าตัวนักเตะสมควรย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าหากมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พวกเขาพึงพอใจคาดหมายว่าค่าตัวของปีกรายนี้จะอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์และจากการที่สัญญาของเขาเหลืออีก 2 ปีและสโมสรสามารถใช้ออปชั่นขยายอีก 1 ปีทำให้เบรนท์ฟอร์ดไม่กดดันในการขายสตาร์วัย 25 ปีย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 2019 พร้อมยิงไปแล้ว 68 ประตูจากการลงสนาม 239 นัด บวกกับอีก 50 แอสซิสต์ ซานโชอาจเมินสิงห์แม้พร้อมเซ็นถาวร เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเจดอนซานโชอาจจะไม่สนใจร่วมทีมเชลซีแม้ว่าทีมดังแห่งกรุงลอนดอนจะตัดสินใจซื้อขาดก็ตามแข่งวัย 25 ปีกลายเป็นส่วนเกินในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนโดนปล่อยให้สิงห์บลูใช้งานเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาและถึงแม้เปิดตัวด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไปจนกลายเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นเชลซีจะมีเงื่อนไขในการซื้อขาดแต่รายงานช่วงที่ผ่านมาเผยว่าสโมสรพร้อมจ่ายเงิน 5 ล้านปอนด์ให้ปีศาจแดงเพื่อยกเลิกส่งตัวกลับต้นสังกัดของนักเตะแม้ว่าจะมีบางรายงานที่ระบุว่าเชลซียังพร้อมจะซื้อขาดซานโชร่วมทีมแต่ตัวนักเตะเองก็ตั้งคำถามถึงอนาคตของตัวเองในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอซานโชปรารถนาที่กลับไปฟื้นฟูความมั่นใจที่ดอร์ทมุนด์อีกครั้งแต่ทางบิลสื่อดังแห่งเยอรมันระบุว่าเสือเหลืองไม่สนใจดึงซานโชกลับไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยก้อนโตแต่ก็มีบางสโมสรที่พร้อมใช้บริการของซานโชอยู่หากยอมลดค่าเหนื่อยลงมากกว่านี้ แรดฟอร์ดไม่เอาวิลล่าหวังซบบาซ่าทีมในฝันใช้เอเย่นดังช่วยเจรจาแรดฟอร์ดศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยออกจากทีมเมื่อช่วงต้นปีให้วิลล่ายืมมาใช้งานโดยมีออปชั่นย้ายสกัดอย่างถาวรได้ด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์หลังตีจากผีแดงเป็นการชั่วคราวกองหน้าวัย 27 ปีเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อีกหนกระทั่งส่งผลให้มีกระแสข่าวเผยว่าเขาไม่คิดย้ายมาร่วมทีมสิงห์ผงาดอย่างถาวรเนื่องจากฝันได้ร่วมทีมบาร์เซโลนาด้านมุนโดเดปอร์ติโบรายงานเมื่อ 8 พฤษภาคมว่าแรดฟอร์ดหันมาพึ่งพาปีนี่ซาฮาวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้เขาพาย้ายมาค้าแข่งกับทีมดังแห่งกาตาลันเนื่องจากซุปเปอร์เอเย่นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบาซ่าและดูแลผลประโยชน์ให้กับกุนซือฮันซี่ฟลิกรวมถึงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์แถมเขามีความคุ้นเคยกับประธานสโมสรโจลาปาต้าเป็นอย่างดีด้วยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าแรดฟอร์ดมองว่าตัวเองมีโอกาสทำตามความฝันเนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่บาร์เซโลนาจะโละอันซูฟาติที่โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ทิ้งเพื่อเปิดทางให้เขาย้ายมาเสียบแทนเนื่องจากกุนซือชาวเยอรมนีสนใจได้เขามาร่วมทัพเช่นกันนอกจากนี้แรดฟอร์ดยินดีรับค่าแรงที่ลดลงกับบาร์ซ่าด้วยแต่อาจมีอุปสรรคเรื่องค่าตัวที่ทีมจ่าฝูงลาลิก้าไม่พร้อมจ่ายสูงถึง 40 ล้านปอนด์อย่างที่แมนเต็ดตั้งราคาขายเขาอย่างไรก็ดีมุนโดเดปอร์ติโบระบุว่าซาฮาวีอาจหาทางเจรจากับปีศาจแดงให้ปล่อยแรดฟอร์ดแบบยืมตัวอีกรอบเพื่อให้ดาวยิงเลือดผู้ดีได้ย้ายมาค้าแข่งกับบาร์ซ่าอย่างที่เขาฝันเอาไว้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ